พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเล่นทาง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เมืองดินดำน้ำซุมเฮาเด้อพี่น้องเด้อ มาเป็นเทือที่สองแล้วพี่น้องครับ หลังจาก เทือแรกนะครับ มากับหมอช็อปพี่น้องครับ มื้อนี้ พาพี่พาน้องมาหูจักกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิเปิดสิแบ่งนะครับสิปันให้พี่ให้น้อง ผู้ใดหาควายสูงๆใหญ่ๆ สายพัฒนานะครับ เอาไปเลี้ยง เอาไปพัฒนาในคอกในรักพี่น้องเฮา นะครับ มื้อนี้ก็สิมี แม่ใหญ่ๆนะครับ มาให้พี่ให้น้อง สู้พี่สู้น้องนะครับ มาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
เอิ้นเจเจลก็ได้ค่ะ
เอิ้นเจเจลเนาะครับเนาะ
เจเจลเรียวระย่ำค่ะ
เจเจเจลเลียวระยำนะครับ
<laughs>
อันนี้คือฉายาเพิ่นเด้อครับบ่แม่นนามสกุลจริงแน่นอนครับเนาะ
ค่ะ มัวค่ะ เป็นผู้ดีก็ได้จังน้อยอยู่ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ที่อยู่ครับ
บ้านนามนตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะค่ะ
0615988936
เนี่ยเป็นไดพี่น้องเฮา ให้เบิ่งคักๆซะก่อนนะครับ คือตัวนี้คือนางฟ้านี่จำแรงเด้พี่น้องเฮา
นี่บ่ค่ะ
ค่ะ นางฟ้าจำแรงมาเลี้ยงควายนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับ
เออนั่น
อันนี้คือเจเจลนะครับบอกง่ายๆเลย
ค่ะ
คุยกันแบบไทยบ้านไทยเมียงเขาเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับเจเจลมื้อนี้เฮามาเปิดมาแบ่งจากตัวเนาะครับ
แบงซีโตค่ะ
สี่ตัวนะครับเนาะ
ค่ะ
ใหญ่ๆพันธุกรรมก็ถือว่าใช้ได้
แม่นค่ะ มักของใหญ่ค่ะ
นี่นะครับ มักของใหญ่ โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ใหญ่เด้อค่ะนี่
ใหญ่เอารายละเอียดมากครับควายบัดนี้
ตัวนี้ลูกเจ้าสั้นค่ะ
ลูกสาวเจ้าสั้น
ค่ะท้องแรก
ท้องแรกโอ้ย ไม่เป็นลูกเด้อ
โอ้ลูกแรกลูกแรกค่ะ
เอาลูกแรก
ลูกแรกค่ะ
ลูกสาวเจ้าสั้นนี่ลูกแรกนะครับเนาะ
แมนค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกเพิ่น
ค่ะใหญ่ค่ะ
เอาแม่เพิ่นซะก่อน
ตอนท่านในข้อนั้นสูง150ค่ะ
ตอนที่
ตอนเป็นสาวนะคะตอนท้องแมนค่ะ
ตอนเป็นสาว สูง150เนาะ
จ้าเดี๋ยวนี้เหลือ149 148ดีค่ะ
ตอนนี้เหลือ148 49นะครับ
บอขาดเลยค่ะ
เพิ่นได้เฉียวจักคูแล้วเนาะ
3ค่ะ2 2 2
นี่นะครับ 2 2ต้องเป็น2เนาะ
ค่ะ2ค่ะ
เพิ่นตอนนี้คือเพิ่นสิดึงยากอยู่เพราะว่าเพิ่นอยากไปน้ำลูกนะครับลูกเพิ่นได้ยักเดือนครับลูกเพิ่น
เพิ่นน้ำลูกค่ะ 1 เดือนเต็มค่ะวันที่9เมื่อกี้นี้เอง
1 เดือนเต็มวันที่9นะครับลูกเดือนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังเบิ่งลูกเบิ่งแม่เพิ่นซะก่อน
มานี่ลามาบักลามาอะไรมานี่มั้ยนะ
ลูกสาวเจ้าสั้น
แมนค่ะ
นะครับ เป็นควายลูกแรกนะครับความสูงเพิ่น148
แมนค่ะ
49ตอนนี้พี่น้องเฮา นะครับแต่ว่าท้ายสูงครับเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ท้ายนี่150กว่าเลยครับเนาะ
แน่นอนค่ะเคยวัดได้153อยู่ค่ะ
ค่อย แมนแมนครับแมนเบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่เป็นได
ค่ะ ผสมแต่หน่อยครับใหญ่ใหญ่ตอนแรกใหญ่อีดีค่ะ
โอ้หางเหลือกหางลามดีพี่น้องเฮา
เป็นควายมูกันนี่แหละค่ะควายผู้เพิ่น
แข้งขาใหญ่
เมื่อยเลี้ยงเพิ่นเลยปล่อยให้เฮา
อ๋อ
ควายตัวนี้เอามาจากคอก เจ้าสั้นเลยเด้อค่ะนี่สอสมัยเป็นบ่ฮือ
แมนแมนครับแมนแมนแมน
จ้ะ
ของสอสมัยฟาร์มนะครับขอนแก่นเฮาเนาะ
ค่ะ ขอนแก่นค่ะ
ครับ เอาง่ายๆเลย สิปันพี่ปันน้องได้ยักบาทเนี่ย
ราคาเปิดนะค่ะ
นะครับราคาเปิด
270,000ค่ะ 270,000
270,000
เท่านั้น
เป็นราคาเปิดราคาห้อง
แล้วห้องซื้อๆพร้อม
นี่นะครับบ้านนี้ลูกเพิ่นได้บัตรลูกผู้ใดบัตรเนี่ย
ลูกเจ้าไม่ค่ะตัวผู้1 เดือน
ลูกชายเจ้าไม้เนาะ
แมนค่ะ
นี่นะครับ1 เดือนพี่น้องเฮา
แมน
ขาจะได้ไม่ยาวของยาวเนี่ย
นี่ห้าวค่ะค่ะ
ใครเป็นผู้เฒ่าโบราณเฮาเอิ้นขาย่างๆนี่เนาะ
แมนค่ะ
ลูกเจ้าไม้เด้อพี่น้องเด้อ
เขากับใหญ่ด้วยค่ะ
นะครับ นี่เป็นไดพี่น้องเฮา
เซ็กซี่คืออย่างนี้
ว้าขาหลายบ่ครับนะครับพี่น้องครับเบิ่ง ขาจะได้ไม่ยาวเถอะ
ค่ะเดือนหนึ่งสูงมาครับว่ามัน80แล้วบ่นี่จะ90แล้วบ่นี่หนูบ่ได้วัดจักเทีย
แมน แมนครับแมนแมนแมนวันนี้ดอกเขาบอกพี่น้องเฮา ดอกเขาบอกยางไงนะครับ ป้าดลูกไส้เจ้าไม้พี่น้องครับ เอา ถ้าเบิ้งพัฒนาการ แต่ว่าขานี่พวดแล้ว พูดนะ ก้อยก็กอดดีพี่น้องครับ กอแข้งกอขาเพิ่นยาวแห้ง บู๊ย กำลังสิถือน้ำนม
บ่
นะครับคันผู้เฒ่าโบราณก็สิว่า ควายกำลังถือน้ำนมนะครับ
แม่นบ่
แมนครับ
ตอนมาแรกๆนะเอาตรงๆนะค่ะ
ครับ
จอยทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้ให้กินหัวอาหารมา7 เดือนเลยว่าซั่น แม่นค่ะหนูกับเขาก็มาขุนเอาจะมาบ่ค่อยได้เปิดโชว์ปานใดเพราะว่า
ครับ
ที่โตนเพิ่น
พี่น้องเพิ่นก็ไปแบ่งมาหลายอยู่ดอกน้ำเสียไข่นะ
ค่ะ
เพิ่นไปแบ่งมาหลายอยู่ช่วงหันได้ยินข่าวว่าเราอยากได้ทีเราก็เลยแบ่งควายให้พี่ให้น้อง นะครับ นี่ อู้ใหญ่พี่น้องเฮาใหญ่อีหลีนะครับท้ายนี่สูงเกิงเดืองเลยนะครับพี่น้องเฮา
ใหญ่ ใหญ่เลยอ่ะ
ท้ายนี่บ่ต่ำก็153นะครับท้าย เบิ่งเลย แล้วเป็นควายสดๆอยู่นะครับ เบิ่งแข้งขาเรียบดี พุ่นขาดีเรียบดี
ติด
200,000เท่าไดก่อน
270,000ค่ะ
ป๊าดถ้าแม่นอยู่ฟาร์มใหญ่ๆมัน
บ่ได้ค่ะ
เนาะ อู้อันนี้เป็นราคาเปิดราคาห้อง
ต่อได้พร้อมได้พี่ แม่น
แล้วกะที่ไปที่มาชัดเจน
ชัดเจนค่ะถามเสียใครมันก็ได้
อันนี้ออกมาจากหมองจากแรงเลยเนาะ
เพื่อนมาจังสันเลยค่ะของเอามาจาก
นี่นะครับ
โคยูฮะฟาร์ม เพื่อนมาเอามาน่าจะผุ่นเลย ถามเสียใครหุ่นจักบ้างสิ
อ๋อเอาอันนี้คือเอาง่ายๆเลยคือต้นสายปลายคอกมันเฮ้าชัดเจนดี
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ
ชัดเจนเลยนะครับเอาง่ายๆเลยเดี๋ยวพี่น้องเด้อ
ใช่ค่ะ ชัดเจนเป๊ะ
สูง 148 49ลูกแรกพี่น้องครับลูกไส้เจ้าไม้ตัวแม่เพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าสั้น
แม่นค่ะ แมนค่ะ 48นี่บ่ขาดเลยค่ะ
นี่นะครับ 48บ่ขาดประกันให้ได้นะครับ
แมนค่ะ แต่ว่ารับประกันอีก เรียกไปอีกปีนึง50กว่าแน่นอน
โอ้บ่ถึงปีดอกตี <laughs> เลี้ยงอีกบ่ถึงปีนี่
<laughs> เออเขากับ
อันนี้คือช่วงนี้คือกำลังช่วงเป็นช่วงฟื้นตัวจริงๆแล้วควายตัวนี้นะตอนที่เป็นสาวนะมันสูงเกินนี่หลายอยู่
น่ะแม่นว่า
แล้วก็ตอนที่เพิ่นท้องนี่เพิ่นก็อาจสิเอ็นลงเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับเพิ่นก็สุดลงแน่นะครับเส้น2เส้นพี่น้องเฮาแต่ถ้าเบิ่งรวดพี่น้องครับบัดนี้ถ้าช่วงที่เพิ่นกำลังเป็นสัตว์นี่เพิ่นสิพึ่งขึ้นบ่คักเลยพี่น้องครับตามที่ผมเลี้ยงมาเด้
แม่นบ่อ้าย
แม่นครับก็บ่แม่นว่าผมเลี้ยงควายใหญ่ดอกของเราเลี้ยงควายญี่ปุ่นหน่อยล่ะแต่ว่า
คอยแห้ง จิปเปาะ
มันสังเกตหลายต่อหลายเนาะ
จิปเปาะบักคักตะวันหนองพ้อยตัวบักงามหนูไปเมืองของเราเหรอเด้
นี่พี่น้องเฮานี่นะครับเอาพี่น้อง FC ผู้ใดหาควายใหญ่ควายยักษ์นะครับพันธุกรรมก็ถือว่าชัดเจน
ค่ะ
ออกจากมองจากแรงที่มันชัดเจนนะครับ
ชัดเจนค่ะ
นี่นะครับสูง148 49เปิดไว้แค่200,000ครับ
70,000 บาท
70,000ประกันตำนี้
ทุกอย่าง
เน้นชมตัวจริง
โทรจริง
ไปเบิ้งตัวต่อไปเฮา
โอเคค่ะ
เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ้ง
เอา
ตัวที่2นะครับชุดที่2ของรายการเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ตัวขายาวๆพี่น้องเฮาอยู่นี่นะครับ เบิ่งเนี่ย เจียวเราคือ เป็นผู้หูขวงตาไกลไปหาควายขายยาวมาขายแต่ละ คนคือผู้หน่อยๆหนึ่ง คือมักแต่แนวยาวๆสิ
เอามันเนี่ยมันมีแห้งเนาะ
มักแต่แนวยาวๆเนาะ
ห่วย
มารายละเอียดตัวที่2มา
ตัวที่สองลูกเบิ่มพันล้านค่ะ
ลูกสาวเบิ่มพันล้านครับ
2 ปีเต็มวันที่วันที่10 มกราคมเมื่อกี้นี้
โอ้
ค่ะ สูง 145ค่ะ
เอาไป สูงขายาวพี่น้องเฮา
ค่ะ
เพิ่งจะ2 ปีนะครับเอาเป็นว่าเขานี่ กำลังจับบักเนาะครับเนาะ
จับแมนค่ะแมนค่ะ
นี่ครับเขากำลังจับบักหน้าตาสวยลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับตัวนี้
แมนค่ะ
แม่เพิ่นใหญ่ปานใดเนาะเฮาฮู้จักบ่ครับ
152ด้วยค่ะ
152เนาะ
แม่อยู่บ้านหัวหนองนี่ค่ะใกล้ๆกัน
หัวน้องใดหือ
หัวหนอง อำเภอเมืองเนี่ยติดกันบ้านติดกันนี่ค่ะ
อ๋อแม่เพิ่นคืออยู่หั่น
แม่นค่ะตัวใหญ่
150ยังครับ
52ค่ะ
หมูเนี่ยคนมาของใหญ่เนาะ
ค่ะโอ้ยคนจะเลือกผัวก็ยังเลือกผัวใหญ่ๆผู้ใหญ่ๆเนาะ
เอาง่ายๆเลยบัดนี้
เออ
เท่าไหร่บัดนี้จะสิปันพี่ปันน้องตัวเนี้ย
ตัวนี้บ่ค่ะ
ค่ะ
ปัน230,000ค่ะราคาเปิด
ราคาเปิด
แม่นค่ะ
230,000
แม่นค่ะ
ลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับ 2 ปีสูง145
แม่นค่ะ เบาขึ้นมาเนี่ย
พี่น้องมาวัดเอาเด้อผมว่าหลายกว่านั้นอยู่นะครับน่าจะหลายกว่านั้นเลยนะครับเพราะว่า
แม่น นี่ล่ะ
ตามที่ยืนเทียบกับคนแล้วเจ้าของเพิ่นสูงเท่าไหร่บุนี่
165ค่ะ
นี่นะครับเจ้าของเพิ่นสูง165ก็เบิ่งเอานะครับควายประมาณปากประมาณดังเพิ่นนะครับยืนบาด
เบิ่งเอาเด้อ แต่กี้ถามมันผู้ที่สอนข่อยพูดแรกๆพ่อใหญ่ชอบเด้
ครับ
หมอชอบสอน
หมอ
หมอชอบเลยว่า
สารคามเนาะ
จังสี่นะเจตอนนี้มันสั่นโพดเจจะเอาจังสั่นจังสี่มันก็สิบอกข่อย
อืม
บอกทุกโอ้ยหลายคนอยู่ขัดสอน
ครับ
กับฟังน้ำอ้ายนะเอาละ
ครับ
ไอ้ชายไอ้บอยไอ้ทุกคนที่มาสอน
ครับ
ยูทูบเบอร์กับซ้ำคู่ผู้หนึ่งผู้เนาะ
ครับผม
อืม
นี่นะครับ เบิ่งเอาเลยนะครับ ตัวนี้
บอกคือพญาเทพก็ได้ ถ้าสูงมาฮอด150ขึ้นเต็มจำนวน
ตัวนี้รับประกันให้ปานนั้นเลยติ
รับประกันเลยค่ะ
โอ้ห่วย
รับประกันเลยค่ะ
เอารถแรกได้บ่เนาะ <laughs> ป๊อดพี่น้องครับมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมาวัดเอานะครับ แต่ว่าผมว่ามันสิเกินอยู่นะครับเพราะว่าเปรียบเทียบใส่คนแล้วมันเกินไหมพี่น้องเฮา
หนูว่าน่าจะ
ขาหลายนะครับตัวเป็นควายขาหลายแข้งขาดี200,000กับ30,000นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่งเพิ่นจะเข้าคอกพี่น้องครับเพิ่งเขากระหอนแน่มุ่นล่ะ
ฮ้อนค่ะ โอ้ยมึงคอยก็ว่าอยู่คอยก็นาแลนาดาเมิดย้อนอันนี้ลืมใส่หมวก
แนวตะเวนมันมีหลายดวงเนาะ
โอ้ยมาไม่นอน <laughs> สมพ่อลูกสาว นิ่งแล้วบัดนี้เห็นบ่โอ้ย
โอ้เพิ่นสั่นเด้เพิ่นไปหาเบียดโฮมมันเลยนิ่ง
เออ มันเจอหลายดวงนะดวงอาทิตย์
คือตอนนี้ผมสิบ่เว้าถึงอัตลักษณ์นะครับให้พี่น้องเบิ่งกันเลย ก็คือ เน้นว่าเป็นควายใหญ่โครงสร้างดีความสูงมาได้นะครับแล้วก็เน้นคือราคาให้พี่ให้น้องนะครับ
แบ่งปันเลยค่ะ
แบ่งปันไป <laughs> ขวัญดีอยู่แล้วพี่น้องเฮาขวัญดีอยู่แล้ว เดี๋ยวถ้าตัวใดที่มีตำหนิเดี๋ยวผมสิเว้านะครับ
ค่ะเว้าเอาเลยเด้อ
ที่ผมทายมากอะบ่มีนะครับขวัญดีท้ายดีแข้งขาดีเรียบเรียบถือว่าได้นะครับ230,000 บาท
Yes
เป็นราคาเปิดราคาห้อง
Yes
แต่ว่าตัวนี้นี่ขนาดผมเอารถควักมากก็สิเซ็ตผมละตัวนี้
งามงามงามค่ะ ข้อมึงข้อตันตันๆข้อเพื่อนว่าเพชรอุดรเด้หนูแต่หนูบ่แพ้กับว่ามีใบหนูก็บ่ได้ว่าดอกเฮามัก
ตัวนี้แม่เพิ่นน่าสิเป็นสายใดเนาะนี่ปากขึ้นใหญ่ๆเนี่ยแถว แต่ว่าแม่ใหญ่แท้ๆเนาะ
ใหญ่เสียแท้กันนั้น
ไปเบิ่งได้
ไปเบิ่งได้ค่ะ
ไปเบิ่งได้แม่153เด้อพี่น้องเด้อ
แมน52 52เออประมาณแม่น52 53ล่ะ
แต่บ่ขาด152เนาะแม่
บ่มีค่ะ
เอาเบิ่งเอาเลยครับ
หางเลิศเลิศ
เบิ่ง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 เงาหางพี่น้องครับ
กำไรครบเลยค่ะบ่จักสิว่าอีหยังเนาะ
โอ้หัวนมใหญ่สำเร็จพี่น้องเด้อ
มาเลือกเอาโลดค่ะ
มาเบิ่งเอาเนี่ยชมตัวจริงเนาะ
แม่นค่ะ
ไป ผูกไว้บัดนี้เอาให้อ้ายจับแล้วจับไว้เอาตัวนี้มาบัดนี้ตัวที่สามมาเอาแบบเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ต้องตัดต้องต่อเลย
<laughs>
แบบง่ายๆนะครับง่ายๆเลย
บ่ต้องนั่นต้องนี่เลยค่ะ
เดี๋ยวไอ้พาไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตัวนี้มันสิดิ้นมันจะไปนำกันเนี่ยคู่เนี่ย มาบัดนี้ตัวที่สามเฮา
นี่ก็ลูกเบิ้มพันล้านค่ะ
ขาแม่
10 เดือน
10 เดือนเท่านั้นเอง
จ้ะ 130 เซนติเมตร
เฮ้ย
ประกันเลยค่ะ
ป๊าดตัวความสูงพี่น้องเฮา
แม่นค่ะ
ตอนอยู่ในคอกผมบ่คิดว่ามันสิเป็นขนาดนี้นะครับ โอ้ย10 เดือนสูง130
ค่ะ10 เดือนย่าง 11 นี่ค่ะ
เกิดจากแม่ใหญ่ปานใดครับเนี่ย
ตัวนี้ไม่ใหญ่หลายนะคะ148ค่ะ ค่ะแต่ก็ใหญ่อยู่เลยเนาะก็ใหญ่อยู่เลยเนาะ
แต่ว่าใหญ่ครับใหญ่ถือว่าใหญ่แล้วก็ถือว่าจ่ายลูกแบบแข้งขามาเต็มเลยนะครับ
เซ็กซี่ค่ะนี่
แข้งขาดีอัตลักษณ์งามพี่น้องเฮาตัวนี้ขาวจันทร์ผ่านเลยควายคือควายเพิ่นพึ่งแท่งสะพายนะครับสะพายใหม่ๆนะครับมันก็เลยสิบ่ทันเป็นเสือกปานใดพี่น้องเฮานี่เฮาสนสะพายตอนเฮาเอามานี่เนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ใหม่ๆนะครับพี่น้องครับ
ทั้งหนูกะบ่ค่อยได้อยู่คอกเนาะ
ครับนี่เบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮาเพราะว่าตัวควายนี่มาตรฐานนะครับถือว่าตัวควายนี่มาตรฐานเลย
หนูก็มาเป็น หาลูกมันนี่อ่ะให้เราเมืองเด้อ
10 เดือนกว่าๆลูกสาวเบิ่มพันล้าน
ค่ะ แม่นค่ะ
ความสูง130
แม่นค่ะ
เท่าไหร่มองปันพี่ปันน้อง
130,000ค่ะ
130,000
Yes
เป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับเนาะ
ต่อได้เหมือนเดิมค่ะ
โอ้ยโอ้ตัวนี้บ่มันธรรมดาเด้อบ่แพ้ตัวนั้นเด้อครับพี่น้องเฮานี่ก็ได้ขาหลายนะครับเป็นควายที่ขาหลายข้อตั้งดีหนังข้อหลายหนางาม
คนนี้ยังก่อนเจ้าว่ายังก่อนคอยจำเจ้าว่า
ขนมบ่ทันล้นครับ
เออคอยยังจำคำว่าเจ้าได้อยู่เด้
อันนี้คือของจริงนะครับของจริงเลยแล้วบัตรมาเบิ้งด้านท้ายครับบัดนี้หันด้านท้ายมา
ด้านท้ายอ่ะค่ะ
ด้านท้ายมาเงาหางใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาของคุยของคน
บ่แม่นของคนเด้
เอาบอกโอ้โทษได้หลายค่ะ
บ้านไทยอันนี้ถ้าเบิ้งมือแรง
นี่ค่ะ
พี่น้องเฮาเบิ้งบัดนี้เงาหางนะครับเบิ้งเอาเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะอุ้ยเงาหางนี่โพดโพหางก็เลิกกระลามดีนะครับจับสูงแล้วก็ยาวพร้อมพี่น้องเฮา
ค่ะ
ขาหลายอีหลีพี่น้องครับ
สุดๆเลยค่ะ
เท่าไหร่ก็อยากได้
130,000ค่ะ
ราคาเปิดราคาห้อง
ห้องไว้
ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อเอาครับ
ต่อเอาต่อเอาต่อเอามาตำนี้บ่มีจักตัว
ว่ามีจักโตเลยค่ะประกันให้หมด
ตัวนี้เป็นควายขาหลายแล้วก็หนังหลายพี่น้องเฮาเบิ่งหน้าเอิกเพิ่นนะครับ
หนูมักสุดก็คือมันงามถ้าสิว่าคำไทยเนาะ
โอ้หน้าหัวโหนกดีนะครับเนาะ
จ้ะงาม
หัวโหนกหัวใหญ่ดีนะครับทางเขาสวยนะครับเบิ่งแหน่
จ้ะ หนูว่าเรางามหนูมัก
โอ้หนังเลย
หนูมึงบ่ค่อย
เอาเป็น
เฮามักโหลด
เอาเป็นว่างามในตาเฮาเนาะ
ในตาเฮาอ่ะ
นี่นะครับเน้นชมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
นะครับตำนี้บ่มี
บ่มีค่ะ
เอาเน้นชมตัวจริงพี่น้องเฮาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
เอามาค่ะ
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งนางเอกปิดท้ายรายการพี่น้องเฮาผู้ใดหาควายสูงควายใหญ่นะครับสีดอกเหล้าสวยบ่ต้องสาธยายเอาราคามาก่อน
170,000 บาท
170,000 บาทนะครับเนาะเป็นราคาเปิดราคาห้อง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
สูง
150
โอ้ 150บ่ถึง 200,000 ติเนี่ย
บ่เทิงค่ะ
โอ้ยปาดในท้องมีไหมครับ
ในท้องแพงเพชรสยามเดือนครึ่งค่ะ
ตรวจไปนี่
ตรวจแล้วเรียบร้อยประกัน
อ๋อตรวจแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่า น่ะประกันไปเลย148ก็ได้ เพราะว่าเพิ่งคลอดได้3 เดือน4 เดือน มันก็ติดอีกไหมอ้าย
ห่วยคือดีแท้แสดงว่าเขาจะแยกลูกไปตินี่
แยกไป4 เดือนค่ะ
อุ้ยผู้ใดเชื่อมาใจดำเฮ็ดแท้
แยกลูกไปมือว่านมือก่อนนี่ค่ะ
โอ้
นี่โตนแล้วบักค่ะ
ซ้ำพ่อเพิ่นหงอเนาะนมกำลังไข่พี่น้องเฮาอุ้ยเป็นหยังเนาะนี่เนาะ
น้องบอกยังใครเพิ่นว่าเพิ่นร้อนเงินมาสั่น
โอ้เพิ่นก็เลยเอาออกแบบนั้นเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้พี่น้องเฮา
หนูก็เลยได้โตนเลยเอาเพิ่นมา
นมมันนมไข่เด้อพี่น้องเด้อนมตึงๆเลยนะครับพุ่นน่ะตอนในท้องแล้วเนาะ
รับประกันเลย
รับประกันตรวจแล้ว
แม่นค่ะ
เอาสูงเอาเป็นว่า148ว่าขาดเนาะ
บ่ขาดล่ะบ่ขาดเลย148
เอาเท่าไหร่ก่อน
170,000ค่ะ
170,000พี่น้อง
แม่นค่ะ
ยาวยาวพี่น้องครับเบิ่งเต็มจอพื้นลือนะครับเบิ่งพุ่นน่ะตัวนี้เฮาหูจักเสือสายเพิ่นบ่เนาะครับ
บ่ค่ะ
เอาตรงๆเลยเนาะ
ตรงๆเลยค่ะ
ตรงๆเลยก็คือเพิ่นบ่หูจักเสือบ่จักสายนะครับ
จ้ะ
เอาง่ายๆเลยแต่ว่าในท้องเพิ่นเป็นพอ
เพชรสยาม
เพชรสยามนะครับ แต่ว่าแข้งขาเรียบๆดีพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ยเรียบดีนะครับเล็บชิดดีก้อยนี่แห้งกอดดีพี่น้องครับเบิ่งก้อยกอดดีคักอีดีเอาบ่แม่นย่องให้เบิ่งเอาตามภาพเลยตามวิดีโอเลยนั่นปันสิว่าตัวเล็บนี่ก็ชิดดีบ่มีครบบ่มีขี้ครับ ตัวนี้งามขวัญนี่เอาตัวนี้คือนางเอกเลยนะครับขวัญตัวนี้นี่คือตกสวงตกสวาบนี่กลางเลย พี่น้องเฮาพุ่นหาบเงินหาบทองก็มี เป็นควายยังถือว่าเป็นควายที่ให้นมลูกอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะคอยรีบโตนมันค่ะ
เพราะว่า นี่เถือคือชาวบ้านเพิ่นเอาไงคือเพิ่นหอนเงินเนาะ
ห่อนเงิน
เฮาก็เลยซอยเพิ่นมา
แม่นค่ะซอยเพิ่นมา
ผู้ใดมักก็คือเอาไปต่อได้
นะครับโดยที่แบบว่า เพิ่นกับปล่อยมาบ่หลายเฮากับว่าเฮาให้ไรบ่หลายแล้วเพราะว่ามันแยกลูกมา
ครับ
ข้อยก็สิไปปล่อยบ่หลายเด้อจะว่าข้อยก็ว่าจังซี่ล่ะ
เอาง่ายๆเลยเนาะ
แม่นครับ
เอาตรงๆเลยพี่น้องเฮาเอาตรงๆเลยนะครับคือควายไทยบ้านเฮานี่ล่ะ
ตรงๆเลย กล้วยไทยบ้านเฮาก็ฮู้จักกันเฮาก็ซอยแบ่งปันกันมาเพื่อเฮามีแนวทางปล่อยออกจังซี่แหม
ถ้ามีพี่น้องอยากได้ไปพัฒนาต่อนะครับ
จ้ะ
ตัวนี้ โอ้บ่ธรรมดานะครับ เพิ่นได้จักลูกแล้วเนาะครับนี่
ลูกสามในท้องค่ะ
ลูกสามในท้องนะครับเนาะโค่นเขาใหญ่นะครับ
แม่นค่ะ
ตัวนี้โค่นเขาใหญ่วงเขาสวย เบิ่งขอเบิ่งทางหน้าเพิ่นสวยๆก่อนพุ่นนะครับ เป็นควายไทยบ้านโบราณนะเด้อพี่น้องเด้อนะครับน่าสิเป็นเราเก่านี่พี่น้องเฮาแต่ว่าแข้งขาดีเล็บดี
เนาะ
ตัวนี้นะครับพี่น้องเฮาถือว่าได้นะครับ ผู้ใดหาสายพัฒนางบบ่หลายนะครับ แต่ว่าอยากได้ควายสูงๆไปเลี้ยง แล้วก็ในท้องมันก็เป็นตัวดีเนาะครับเนาะ
ตัวดีเลยค่ะ
เพชรสยามพี่น้องครับ
ลูกแม่ยิ่งตัวเก่าก็งามเลยค่ะเหลืองอุยหุย
เอาลูกไม่ยิ่ง
แม่ค่ะแล้วกับปล่อยแล้วกับ <laughs> ที่จะว่าข้างในเนาะ ผู้สิเอาตัวนึงกะ ขอเงินหน่อย ขอเอาแต่ลูกได้บ่
โอ้
ก็เลยเหลือแม่ไว้จังซี่ แม่ฮ้องนำลูกตอนมื้อแรก มามื้อแรกให้ฮ้องคัก
โอ้ย
แต่นี่ยังไข้ขึ้นได้คันนี้
แม่น เพราะว่านมเพิ่นตึงเนาะ เพิ่นก็สิปวดนมเนาะ ง่ายๆ เนาะ
จ้า
นี่นะครับ โอ้ แน่นอนขนาดเลยพี่น้องเฮา ตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
บ่มีค่ะ บ่มี ประกันทุกอย่างค่ะ ขาทกขาถอน หางดอกหางดอก ทุกอย่าง
ต้นตัวลำคิงดีดีพี่น้องครับ
ค่ะ
ยาว แข้งขา เล็บ ขาหลังเหยียด เหยียดตรงนะครับ เล็บดีพร้อม พูดนะ เอา
แต่ว่าเพิ่นเนาะ เพิ่นจ่อยเนาะ เลี้ยงบ้านๆ เนาะ
ก็ธรรมดาครับ เพราะว่าเพิ่นกิน เพิ่นให้ลูกอยู่เด้ ให้นมลูกอยู่เด้ ให้นมลูกอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าท้องมา 3-4 เดือนมานี่ ขอเวลาอีก 2 เดือน ถ้ามาอยู่กับผมนี่
แป๊บเดียว
เดี๋ยวมงเลยครับเนี่ย
ได้ราคาถืกพร้อม หนูก็ว่า เออ ให้เพิ่นไปพัฒนาซะ เพราะว่าเฮาก็หลายโตคันโตเนาะ
ครับ
อ้ายแล้วก็เห็นมีหลายโต
แม่นครับ หลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในคอกพี่น้องเฮา ผู้ใดมักควายใหญ่นะครับ มื้อนี้คือมันค่ำแล้ว เอาง่ายเลยคือมันค่ำแล้ว ผมสิขออนุญาตเป็นตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ใดอยากเห็นควายใหญ่นะครับ สายเลือดดีๆ มีหลายตัวนะครับ เน้นให้มาเบิ่งตัวอยู่นี่เลยพี่น้องเฮา มักตัวใด สนจิตสนใจตัวใดนะครับ ให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถาม พูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นนะครับ อีกรอบนะครับ เบอร์โทร
061
061
5988
5988
936
936
ค่ะ
นะครับ นี่เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเนาะ
Yes ค่ะ
นี่เป็นไดพี่น้องเฮา แน่นอน เอา สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ